เรื่องจริงผ่านจอ
หากคุณผู้ชมท่านใดมีเบาะแสหรือมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อยากจะสะท้อนให้คนในสังคมได้รับรู้ก็สามารถส่งเรื่องราวและภาพจริงของคุณมายังช่องทางที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ได้นะครับถ้าหากว่าเรื่องราวของคุณได้รับการออกอากาศในช่วงภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเราทางรายการมีเงินรางวัล 5,000 บาทมอบให้ทันทีนะครับ และกลับมาพบกับรายการเรื่องจริงผ่านจอได้ใหม่ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 10 นาทีคืนนี้เราจะลากันไปพร้อมๆกับตัวอย่างเรื่องจริงในสัปดาห์หน้าครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
แม่เลี้ยงลูกโตขึ้นมามาตายอย่างนี้ถ้าผิดพลาดประการใดอภัยให้ลูกนะ